อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง YouTube Kitty and Noah นะคะ วันนี้ตามที่เพื่อนๆขอร้องกัน Kitty และ Noah จะพาทัวร์บ้านเดบิวต์รอบแรกเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะเปิดเผยว่าบ้านช่องของเราอยู่กันยังไงค่ะ We're going to do the show of the tour around the house. If you guys want to see how me and Noah and the kids, the fur babies live, follow us. ตรงนี้จะเป็นบริเวณระเบียงของบ้านนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งโนอาก็กับคิตตี้ก็จะใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจได้บางทีตรงนี้เคยมีเปลญวนนะคะ แต่ว่าเราย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเนาะ So in this area is the patio of the house where we used to have the hammock here to chill. But now it's just for Noah to fix his bike and for the fur babies to chill. That's Eric, by the way. Let me take off my shoes first. ขอถอดรองเท้าก่อนนะคะ ทุกคนคะ Casa de Katze เกาะเต่าค่ะ เราไปดูห้องครัวกันเลยนะคะ Casa de Katze Koh Tao Let's go check out the kitchen. อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ นี่คือบริเวณห้องครัวก็จะมี
เตาไฟฟ้าเนาะบ้านเราจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ เลยไม่ใช้เตาแก๊สนะคะ เพราะมันจะเป็นอันตรายเนาะ
แล้วก็จะเป็นชั้นวางของไมโครเวฟเครื่องทำกาแฟ This is the kitchen area. We have like everything we need here.
And we don't use the gas stove because it will be dangerous for our fur babies.
This electric one would do. This is the fridge. อันนี้ตู้เย็นนะคะ
อะไรนะ มีนะ ไม่มี ไม่มีตังค์
Okay guys, so this is the living room where Eric always chill and where we get our friends to come hang out with us sometimes. อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ตรงนี้ต่อจากห้องครัวจะเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งเอริกนะคะ จะเป็นผู้ประจำการชั้นนี้นะคะ เอริกเป็นเจ้าของโซฟาค่ะ He owns the couch. สำหรับใครที่อยากเข้าห้องน้ำมาบ้านตีไม่ต้องกลัวค่ะ
So guys, if you need to do something like nature calls when you're here at Casa de Katze, this is the guest bathroom. อันนี้คือห้องน้ำของแขกนะคะ
เราดูข้างล่างเสร็จแล้วเราไปต่อชั้นบนกันเลยนะคะ Now we finish with downstairs area. We're just gonna say bye to Eric and then we're gonna go upstairs.
Bye.
Okay guys, so we're going up to the second floor. We're gonna check out our main bedroom first. ตอนนี้กำลังจะขึ้นถึงชั้น สอง แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของคิตตี้กับโนอาก่อนเลยค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ Let's go ไปกันเลยค่ะ
Okay everyone, now we are at the main bedroom of
Casa de Casa.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในห้องนอนหลักของคิตตี้และโนอาของบ้านคาซาเดคาเซอร์ Koh Tao ค่ะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ Come on in. นี่คือมิก้านะคะ
มิก้าจะประจำอยู่เตียงฝั่งคุณพ่อนะคะ มิก้า this is Mika.
This is Casa de Katze Cat Condo.
But no one uses it though. They just sleep on the bed, as you can see, like what Mika's doing right now.
อันนี้เป็นคอนโดแมวนะคะ ซื้อมาจาก Lazada Black Friday ให้ลูกๆนะคะ แต่ไม่มีใครใช้ทุกคนนอนเตียงเดียวกับพ่อแม่หมดนะคะ
ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเหมือนกัน
If you are wondering what our bathroom looks like
Come.
ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าห้องน้ำในห้องนอนหลักหน้าตายังไง
มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
So this is the special shower head. อันนี้นะคะ high expectation มากเลยว่าจะอาบสะอาด
แต่ใช้อันนี้ค่ะ We usually just use this one.
And this is the stations of my fur baby.
Of our fur babies.
This is the food, the water, and the toilet.
The quintessential, we have two stations.
อันนี้จะเป็น station อาหารห้องน้ำแล้วก็น้ำดื่มสำหรับน้องหมาแมวลูกๆของคิตตี้และโนอานะคะ
จะมีประจำทั้งชั้นบนและชั้นล่างเลยค่ะ Okay guys, so now the main bedroom is done. Let's go check it out, the balcony. ตอนนี้ห้องนอนหลักทัวร์จบแล้วนะคะ เราไปดูระเบียงกันค่ะ This is the balcony part of our main bedroom. We moved the hammock from downstairs to here to chill and have evening drinks sometimes. Cats use it like for sunbathing and stuff as well. ตรงนี้จะเป็นบริเวณระเบียงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปลนี้ย้ายมาจากระเบียงหน้าบ้านนะคะ เพื่อเอามาดื่มชิลตอนเย็นนะคะ หรือไม่ก็กินลมชมวิว
มากันต่อเลยค่ะ
Okay guys, so now we're in the second spare bedroom. Belongs to my mom's, but now it belongs to me because she's in Bangkok and now it is my office.
For using for live streaming, TikTok, Bigo, everything.
ห้องนี้นะคะ จริงๆแล้วจะเป็นห้องนอนสำรองซึ่งคือห้องนอนคุณแม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณแม่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ คิตตี้ก็เลยขโมยค่ะ
และให้ Noah Modify นะคะ เป็น Office ค่ะ Home Office นะคะ ที่ Kitty ใช้ live stream TikTok กับ YouTube ต่างๆ ค่ะ Okay guys, so as I've told you, we got two stations. This is the station downstairs of the Quintessential for the fur babies.
ตามที่บอกกันไปนะคะว่า station น้ำอาหารและห้องน้ำของลูกๆของคิตตี้และโนอาเนี่ย
จะมีอยู่ทั้งชั้นล่างชั้นบน อันนี้เป็นของชั้นล่างค่ะ
That's it for inside of the house, guys. Now we're just gonna show you guys our motorbikes. ตอนนี้นะคะ ทัวร์ในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจบกันไปกับวิดีโอนี้ คิตตี้กับโนอาจะพามาดูมอเตอร์ไซค์กันก่อนค่ะ ไปกันเลย This is Nala and Harley, the only two dogs of House of Cats on Koh Tao.
อันนี้คือนาล่าและฮาเล่นะคะ ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กของคิตตี้และโนอานะคะ เป็นหมาสองตัวซึ่งอยู่ในบ้านของแมวแห่ง Koh Tao ค่ะ
อยากดังมากเลย Last part of the video, the transportation that take us around Koh Tao. มาถึงช่วงสุดท้ายกันของวิดีโอทัวร์บ้านแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรถนะคะ ที่ขับพาคิตตี้และโนอาไปทั่ว Koh Tao ค่ะ We got Suzuki Crystal สองจังหวะนะคะ Honda C R F
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะคะ Honda ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ นะคะ
แวนบอยสกอยเกิลนะคะ So guys, how is it? That's the end. That's the wrap of house tour Casa de Katze Koh Tao นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอทัวร์บ้าน ถ้าเกิดถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ด้วยนะคะ If you guys like the video of the house tour, don't forget to subscribe, like, and comment to our channel.
How much smoke we throwing?